สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาแปล skill สาย heal กันครับ ออกตัวเหมือนเดิมครับ ผมไม่ได้เป็นเก่งภาษาอังกฤษจ๋าๆครับ หากผิดพลาดประการใดก็ สามารถ comment มาได้นะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะแก้ให้ใน description ครับ ว่ามีอะไรแก้ไขไปบ้างครับ เรามาเริ่มที่ Branch Star Effect ครับ เมื่อเรามี สาย heal 4 ดาวครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อทุก skill regen ทั้งหมดครับ ที่เกี่ยวกับการเพิ่มเลือดเนี่ย จะ เพิ่มขึ้น 90% อ่ะกลมๆ 100% นะ 1 เท่าประมาณนั้น กลมๆนะ กลมๆ จะ heal แรงขึ้น 1 เท่า อ่ะ 90% แหละ มาเริ่มที่ skill แรกครับ Healing Rate ของสาย rate ครับ ทุกครั้งที่เรา recover H 100 HP ครับ เราจะไปเพิ่ม rate 14 ประมาณนี้ อย่าง แต่ว่าผมไม่ชัวร์นะว่าสมมติเรา heal เกิน ในช่วงเวลานั้นอะสมมติเราอ่ะอันเนี้ยข้างบนเนี่ย ผมมาแปลตรงนี้ข้ามมานิดนึง Healing Ultimate ครับ เมื่อเรา Ultimate Cast ครับ เมื่อเราใช้ ulti ปุ๊บ ตึง recover 420 ทันที heal ทันทีเลย 400 เมื่อเรากด ulti ซึ่งถ้าผมอันนี้ตามที่ common sense ของผมก็คือ มันจะได้แค่ 14 นะ มันจะนับแค่ 100 ในหนึ่งครั้งนั้น ครั้งที่ทำ แต่ถ้าเรา 100 ทีๆอ่ะ มันก็จะขึ้นรัวๆปึ๊กปึ๊กไปอะไรเงี้ย ซึ่งน่าจะต้องทำเกิน 100 นะ ถ้าเกิดสมมติเราฮิวทีละ 80 อะไรเงี้ย ฮิวทีละ 80 ปึ๊กปึ๊กทีๆผมว่าอันเนี้ยน่าจะไม่ขึ้น 14 อันนี้มันก็ยังไม่ชัวร์ 100%ครับ ใครมีข้อสรุปก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่ามันทำงานยังไงกันแน่อะไรเงี้ยครับ แต่ไอตัวเนี้ยตัว ulti heal อะตาม common sense ผมอะคือกดปุ๊บตึ้ง heal ปึ้งได้เลย 14 ประมาณนั้น ก็ค่า rate ครบ100มันจะติดสถานะ fury ครับ ก็มาเพิ่มค่า rate ประมาณนั้นครับ Ulti heal เราพูดไปแล้วใช่ไหม ต่อไปเป็น Regen Control ครับ สาย spike skill แบกของสาย spike ครับ เมื่อมี spike อยู่บนสนามจะสามารถ heal ได้ 126 ต่อ 1 วิ ค่อนข้าง heal แรงเลยนะ ยิ่งถ้าไอตัวนี้มัน 4 ดาวเนี่ย มันไม่ต้องถึง 4 ดาว เอา 3 ดาวก็ได้ บวกอีก 50% ก็ อีก 60 เป็น 180 190 heal ทีละ 190 นี่ไม่ใช่น้อยนะครับ heal แบบ แน่นๆน่ะ แต่อันเนี้ยผมไม่ชัวร์ว่าถ้าเกิดเรามี spike หลายตัว มันจะฮิวได้เยอะหรือเปล่าครับ แบบสมมติเรามี 2 ตัวฮิวทีละ 240 หรือเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ผมไม่ชัวร์แต่ว่าตาม common sense แล้ว มันควรจะได้แค่ 126 ต่อให้มีหลายตัวครับ ตามเทคที่บอกนะ มันไม่ได้บอกไงว่า ใน spike แต่ละตัวอะไรเงี้ย มันแค่บอกว่า ทุก sprite ที่อยู่บน field เหรอ ก็เป็นไปได้นะ ถ้ามี sprite หลายตัวช่วยกัน heal เพราะว่าตอนที่เราเจอคู่ต่อสู้ที่มี sprite เยอะมัน heal ขึ้นแบบปึ๊กปึ๊กปึ๊ดเลยนะ แบบแรงจัดเลย ก็เป็นไปได้ครับ ใครชัวร์แบบ 100%แบบไป test มาแล้วอ่ะ ช่วย comment มา confirm หน่อยนะครับ ว่าคือว่าตกลงอ่ะ sprite สองตัวมัน heal 126หรือ heal 240ประมาณนี้ ผมขอแบบว่าคนที่ test แล้วหน่อยนะ แต่จากที่อ่านแล้วก็อาจจะครับ อาจจะเป็น 240 นะ Every sprite on the field ครับ every sprite อ่ะ ทุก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  sprite เหรอ ประมาณนั้น มันไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าผมไม่เคลียร์เองหรือเปล่า แต่คิดว่าอาจจะนะ จากประสบการณ์ด้วยที่แบบโดนแบบสายที่เขามี sprite รอบหัวมา heal ขึ้นรัวๆปึ๊กปึ๊กปึ๊ดอ่ะอย่างที่เคยเล่นในอ้วนชมพูอ่ะตอนที่มันมี sprite หลายๆตัว มันก็ฮิวแรงอยู่นะ ผมก็ไม่ได้ดูว่ามันฮิวแรงขนาดไหน ต่อไปเป็น Healing Disruption ครับ ก็ต้านฮิวครับ เขาฮิว120เอาออกไปเลยครึ่งหนึ่งเหลือ60ประมาณนั้นครับ แค่นี้เลย ต่อไปเป็น Wound Healing ครับ เมื่อเราฮิวทุกครั้งที่ฮิวไม่ใช่ไม่มีปริมาณนะ เน้นแบบ ฮิวทีๆอ่ะแบบมีหลายๆฮิวช่วยกันฮิวอะไรเงี้ย ทุกครั้งที่1ฮิวอ่ะ จะมีโอกาส 30%ที่จะไปแปะค่า wound 21 ครับ ถ้าเรามีหลายๆฮิวหลากหลายฮิวเลยอ่ะฮิวเยอะๆหลายๆ skill heal อ่ะมันก็จะแปะรัวๆ มีโอกาส 30%ที่จะแปะรัวๆเลย ต่อไปเป็น Shield Healing ครับ ก็เหมือนกันครับ มีโอกาส 30%ครับ ทุกครั้งที่ฮิวมีโอกาส 30%ที่จะแปะโล่ Healing Dodge เราพูดไปแล้วครับ ก็คือเมื่อเราหลบได้ฮิวเลย 84 แล้วก็ได้ผลจากดาวก็อาจจะเป็น 3 ดาวก็เป็น 120 4 ดาวก็ประมาณ 160 ประมาณนี้ Freezing Healing ครับ เมื่อเราฮิวต้องฮิวแบบฮิวได้ผลด้วยนะเนี่ย เพราะว่า Heal is restore อ่ะ ใช่ไหมต้อง อันนี้แค่แบบทำคำสั่งฮิวมันก็ออกผลเลยแต่ว่าอันเนี้ย สมมุติเราเลือดเต็มอ่ะ ถ้าเราเลือดเต็มแล้วเราอันเนี้ย เราฮิวเราทำคำสั่งฮิวไปอ่ะ มันไม่ restore ให้นะ มันอาจจะไม่สามารถมาทำผลอันนี้ได้ก็คือ เมื่อฮิว HP เราขึ้นมา มีโอกาส 30%ที่จะแปะ freeze ครับทำไมต้องเขียนเทคแยกกับสายพิษก็ไม่รู้นะ เป็นนี้ recovering อันนี้ค่อนข้างแปลกครับ ไม่ชัวร์ครับไม่ชัวร์ก็คืออันนี้เมื่อเราฮิวเราจะแปะพิษ มีโอกาส 30%ที่จะแปะพิษครับทำไมอันนี้เทคมันต่างกับชาวบ้านเขาก็ไม่รู้นะ สายน้ำแข็งเนี่ย สาย cri heal ครับ healing cri เราพูดไปแล้วครับ เมื่อตีติด cri heal เลย 84 สาย attack ครับ เมื่อสั่งเบสเมื่อสั่งตีครับ เมื่อ auto attack อ่ะ มันจะมีโอกาส 30% ที่จะ heal 84 ครับ ถ้าสาย heal จะจ๋าอาจจะได้ผลน้อยครับ สายตีรัวๆได้ผลดีครับ skill แบกของสาย heal ครับ Natural Healing ครับ Recovery 70 HP ทุก 0.8 วิ ซึ่งค่อนข้างขึ้นเยอะเลยนะ ถ้าเกิดอัพมาเต็มๆเนี่ย ขึ้นเยอะเลย ค่อนข้างฮิวแรงเลยครับ อันนี้ ต่อไปเป็น HP Heal ครับ Tenacious Life ก็อธิบายของสาย HP ไปแล้วครับ ยิ่ง HP เยอะยิ่ง heal แรงครับ แต่ว่าถ้าเป็นสาย HP นำไอ้สาย heal นำแล้ว HP ไม่ได้เยอะก็อันนี้ก็จะไร้ประโยชน์เลยครับ ค่อนข้างเบา อาจจะอัพไว้แค่หนึ่ง ไว้ติดพวก เนี่ย it time recovering ทั้งหลายนะครับ ไว้ติดสถานะเฉยๆครับ ไว้ทำสถานะ เน้นถี่ ต่อไปเป็น Life Steal Damage ครับ เมื่อเราทำ damage ได้นะ ต้องทำ damage ได้ด้วยนะ ถ้าตีแล้วติดโล่ทำ damage ไม่ขึ้นนี่ไม่มีผลนะ ถ้าทำ damage ได้ จะมีโอกาส 30% ที่จะ recover จะ heal 40 ครับ ซึ่งผมมองว่าเหมาะกับสายพวก combo กับสาย heal หรือพวกเนี่ย healing attack อะไรเงี้ย เหมือนเป็นตัวต่อยอดครับทำให้การที่เขาตีขึ้นมาเนี่ย มันแรงขึ้น มันได้ heal เยอะขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าตีเข้าอะนะ ก็จะมีโอกาส 30% ทั้งหลายเนี่ย เพิ่ม heal เป็น 120 เลย แต่สำหรับสายที่แบบว่าต้องการแค่เอามา trigger พวก recovering ทั้งหลายครับ สถานะ recovering อ่ะ ก็เอาไว้แค่หนึ่งก็พอ มันก็ไม่ได้ฮิวแรงมากขนาดนั้นหรอก เพราะว่ามันเงื่อนไขมันก็ใช้ยากด้วย มันต้องโดนทำ damage ได้อะไรเงี้ย มันก็เหมาะกับสายที่ทำ damage เป็นเวทอะไรเงี้ย แบบว่าไม่ต้องตีไม่เกี่ยวกับตีอะไรเงี้ย มันก็ช่วยได้ ช่วยให้ทำให้สายนั้นอะฮิวได้ทีละ40รัวๆอะไรเงี้ย อย่างยกตัวอย่าง ตัวพวกต้นไม้ก็ได้อะพอเขา ulti แล้วเขายิงรัวใช่ไหมลูกน้องยิงรัวปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยมันก็จะฮิวรัวๆซึ่งมันเป็น skill combo กับของตัว Priest อะไอตัวที่มันเป็น spike healing อะไรเงี้ยเขาก็จะฮิวรัวๆได้เพราะเขาทำ damage เวทเขารัวมากอะไรเงี้ย ต่อไปเป็น medical explosion ครับทำ damage เป็นกายภาพทุก 2 วิ ยิงลำแสงเป็น projectile ไป เป็น auto attack เนาะทำเป็น damage เป็นกายภาพ ซึ่ง damage อะขึ้นอยู่กับ total healing receive ครับ healing ที่ทำได้คูณ 100%ที่อัพเต็มอะนะ ในช่วงเวลา 2 วิเนี้ย แต่ขั้นต่ำคือ 120 ซึ่งสมมุติเรามีการ heal หลาย ๆ อย่างในช่วง 2 วิเรา heal ได้เยอะ200 300 อะไรเงี้ยมันก็ทำ damage ประมาณนั้น จะแรงสุด ๆ ตอนที่แบบว่ายื้อเกมแล้วมันเร่งเวลาครับซึ่งผมมองว่าอันนี้ผมไม่ชัวร์ 100%นะ แต่ว่ามันจะแรงในช่วงนั้นก็คือพอมันเร่งเวลาแล้วเหมือนการฮิวมันถี่ขึ้นแล้วยังอยู่ใน rate 2 วิอะไรเงี้ยหรือเปล่า แต่ถ้าเอาชัวร์สุดก็คือเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงอันเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยมาพูดถึง combo นี้อีกทีนึง แปลคร่าวๆก็คือในช่วงเวลา 2 วิเนี้ยทุก 2 วิเลยนะ แต่ใน 2 วิเนี้ยถ้าเราฮิวได้เท่าไหร่อ่ะไอตัวนี้จะทำ damage 100% 2 ดาวก็ 50 1 ดาวก็ 25% 3 ดาวก็ 100%ก็คือ heal ได้เท่าไหร่ก็ทำ damage เท่านั้นครับทุก 2 วิเหมือนเอาค่า heal ไปทำ damage ทุก 2 วิประมาณนั้น ก็ขั้นต่ำ120 สมมติเรา heal ไม่ได้เลย ก็ยิงไปเลย 120 ประมาณนั้น ต่อไปเป็น Therapy Ray ครับ เมื่อเราทำ trigger การ heal ทั้งหลายแหล่ครับ มีโอกาส 30% ที่จะ ยิงลำแสง เวทครับ เป็นเวทนะ ยิงมาใกล้ๆ ไม่ใช่เป็น projectile อ่ะ มันก็จะยิงอยู่ข้างๆตัวคู่ต่อสู้เลย เป็น damage 120 เวท ก็ค่อนข้างแรงนะ ถ้าเกิดมี combo คีเวทอะไรเงี้ย แบบให้มันติดคีได้ หรือว่ามี wound เยอะๆมันก็ยิงทีๆรัวๆ เพราะว่าเรามี heal มี trigger เยอะมันสามารถออกได้รัวครับ ต่อไปเป็น skill ทองสาย heal ครับ เป็น Healing Array ครับ เมื่อเลือดเรานะ เหลือต่ำกว่า 30% ครับ 1 ใน 3 ประมาณนั้น เราจะทำการครั้งแรกนะทำได้ครั้งเดียวด้วย จะทำการฮิวทีละ 90 อันนี้ 90 คูณของ 90% ก็ประมาณ 170 ถ้าเราเป็น HP 4 ดาวนะ ซึ่งส่วนใหญ่นี่มันจะได้ตอน HP 3 ดาวกับ 4 ดาวอยู่แล้ว ก็คือ มันไม่ใช่ 90 อยู่แล้วอ่ะ มันเป็น 170 130 อะไรเงี้ย มันจะฮิวทีๆคือมันจะฮิวทุก 0.3 วิ ก็คือ 1 วิฮิวได้ 3 ทีอ่ะ เป็นเวลาทั้งหมด 6 วิก็เท่าไหร่ 20 ทีประมาณนั้นครับ ก็ 20 ทีของ 170 อ่ะ สมมุติว่าเต็มๆเลย 170 ก็จะได้มากสุดประมาณ 3,400 โดยประมาณ แต่ว่าอันนั้นเราไม่พูดถึง มันก็ฮิวมันก็โดนตีมารัวๆอยู่แล้ว แต่ที่จะพูดถึงก็คือไอ้ 0.3 เนี่ย for 6 วิเนี่ย ใน 0.3 ของ 2 วิครับ มันก็ประมาณเท่าไหร่ คูณ 7 เนาะ อ่ะ 6 ก็ได้เพราะว่าตัดเศษออก เหลือ 6 แล้วเราฮิวทีละ 150 คูณ 6 เนี่ย 150 คูณ 6 มันเท่าไหร่วะ 6 ก็ประมาณ 900 ตรงเนี้ยเราจะฮิวได้ประมาณ 900 150 คูณ 6ใน 2 วิใช่ประมาณ 900 ทำให้ Medical Explosion เนี้ย ใน 2 วินั้นอ่ะ เราจะยิงแรงเพิ่มขึ้นอีก 900 รวมไม่รวมกับ HP อื่นๆด้วยนะ ที่เขาฮิวกันเป็นร้อยๆอยู่แล้วเนี่ยทั้งหลายแหล่เนี่ยไอ้70นี่คูณ 2 วิก็ 2 ทีก็ 140 แล้ว 90% นี่อีกเท่าไหร่ 70 ของ 90% ก็130 คูณ 2 260 เนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ 260 ละแค่มันตัวเดียวเนี่ยบวกนี่อีก 900 เป็น 1,100 ที่จะยิงออกไปนะเนี่ยมีแค่2-3 skill เนี้ย 1,100 ละ ยังไม่รวมกับ heal อื่นที่ทำได้เพิ่มมาได้เรื่อยๆด้วย อย่างสมมติในตอนนั้นเรามี ulti ด้วย เรากด ulti ตอนที่ติด Healing Array ได้ด้วยอะไรเงี้ย มี spike อะไรเงี้ย ก็เป็นพันนะครับ เป็นพันๆทำได้มากสุด 2-3 พันเลยมั้ง เอาเป็นว่ามัน combo กันนะสองอันเนี้ย แบบว่าพอติดปื๊ดขึ้นมายิงเปี้ยงเจ็บเลยครับ ก็สำหรับสาย heal ก็มีประมาณนี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็สามารถ comment บอกกันได้ครับ แล้วเดี๋ยวเอาไปแก้ใน description ให้ครับ แล้วก็ ถ้ามันช่วยได้จริงๆ อาจจะมี ให้เครดิตด้วยครับ เรา น้อมรับคำติชมอยู่แล้วครับ ก็ ประมาณนี้ครับ หวังว่าจะช่วยได้ครับ ไว้เจอกัน skill หน้าครับ